สวัสดีครับผมเป็น caster ผมเล่นแคสเกม Five Nights at Freddy's Sister Location Custom Night อีกเช่นเคยผมหลังจาก part ที่แล้วเราก็เพิ่งจะผ่านด่านบาร์บี้ดี้บาร์บี้ดี้บาร์บี้ดูนะครับผมนะแล้วก็อิเล็กโตบาร์บี้บาร์บี้บาร์มันชื่ออะไรนะบีบาร์บี้บรีอิเล็กโตเบียบาช่างแม่งจำชื่อไม่ได้ช่างมัน Custom Night ก่อนแล้วกันกูจะมานั่งห่วมโขงทำตูดอะไร บีดีแบปกับอิเล็กโตแบปเออกูบาร์บี้ดี้อะไรเนี้ย ดราก้อนบอลเฉย <laughs> แม่งนานแล้วเนี่ยโอเคด่านต่อไปที่เราจะเล่นกันต่อจากการโจมตีผู้ตุ๊กตาคือด่านนี้ผมนะด่าน Girl Night คืนของคุณผู้หญิงก็คือจะรวบรวมตัวละครที่เป็นผู้หญิงใช่ไหมฟันนี่ฟ็อกซี่ ฟันนี่ทุยฟันทามฟ็อกซี่ฟันทามฟ็อกซี่ก็มาผมนะมีบอลล่าฟันทามฟ็อกซี่บอนเน็ตบิดีแบปมินิลีน่าและมินิลีน่าสอง ก็คือเราจะต้องใช้การฟังเสียงหมดผมนะวิธีการรับมือคือเราต้องฟังเสียง ว่าบาโลล่าจะมาทางซ้ายหรือขวาจากนั้นก็ต้องฟังเสียงตึงจากช่องแอร์จากนั้นก็ต้องเช็คม่านแล้วคอยกด อันนี้ผมว่าง่ายกว่าที่แล้วนะทุกท่านเชื่อปะ <laughs> เพราะผมไม่ต้องอิเล็กโทรแบปไงใช่อิเล็กโทรแบปมันทำให้ตัวให้ผมเสียเวลาเยอะถ้าไม่มีมันผมว่าน่าจะง่ายขึ้น แต่เพื่อความชัวร์ผมจะขอเล่นแบบ easy ก่อน ถ้าเป็นไอสมันมาเล่นรอบเดียวจบมะเนี่ย จุดสำคัญคือเราต้องเช็คม่านนะผม และก็ต้องคอย เช็คม่านลบออกซิเจนการเปิดกล้องมีแค่เช็คม่านและลบออกซิเจน ไง ประเดี๋ยวไอ้พวกนั้นไม่ก็เอ้ยได้ยินเสียงมาที่มันมาแล้วมันมาแล้ว บอลโลล่า เช็คม่าน เช็คม่าน ออกซิเจนมาแล้วฉีดโชะ ได้ยินเสียงทางขวา อย่าไม่เยอะ อย่าไม่เยอะพอ เฮ้ย ผมต้องมานั่ง กะน้ำหนักใหม่ว่าน้ำหนักเสียงเออลืมเช็คม่าน เกือบซวย ไม่ได้ห้ามลืมห้ามลืม เช็คม่านบ่อยๆ บอลลูล่าอยู่ทางขวา มันไม่เข้ามาสักที มาแล้วเว้ยโอเคปิดปิดปิด ไง เช็คม่านเช็คม่านเช็คม่าน ผมปิดเร็วไปมากเลย เออเร็วไปเร็วไปเร็วไปเยอะเลยอะ ลืมไปช่องแอร์จะไม่มาเหรอ แบบ easy มันมาน้อยปะ ไวอยู่ไวอยู่ เช็คม่าน เช็คม่านบอลล่าขวาเช็คม่านบอลล่าขวาเช็คม่านบอลล่าขวา <laughs> เอาแบบใหม่ใช่ไหมเนี่ย จริงไม่ต้องท่องก็ได้นะผมได้ยินอยู่ ไง มันเน้นมาทางขวาเรื่อยๆเลยเว้ย ไม่ได้แดกกูหรอกครับ <laughs> นะ ยังจะอยู่ยังจะไม่ไป ผมปิด เร็วไปใช่ไหม แม่งอยู่นานมากเลยอะ บิดดี้แบ๊บยังไม่มาเลยผมถึงว่าไม่ได้เสียงแอร์เลยเฮ้ยแล้วมึงอยู่นานมากเลยเนี่ย ย้ายไปทางนู้นเลยเวน ออกซิเจนปั๊บปั๊บ ไงบันดี เอาจริงๆนี่ก็ไม่ง่ายเนี่ยผมว่า ถ้าเล่นแบบ very hard นี่คืออาจจะมีสิทธิ์ตายสูง ตอนนี้มันอยู่ทางซ้ายผมนะบอลล่า ปิดไว้ก่อนผมไม่แน่ใจว่าแม่งเอ้ยใกล้พออย่างวะ ผมน่าจะปิดเร็วไปเยอะเลยอะ เนี่ยเนี่ยต้องประมาณนี้โอเคผมจะจำน้ำหนักเสียงนี้ไว้ น้ำหนักเสียงประมาณนี้ค่อยกด โอเค เปลืองไฟไปเยอะเลยเนี่ยปิดประตูไว้นาน มาแล้วผมได้ยินเสียงแล้วไอ้บีดีแบบ ยังไม่มากพอ พอแล้ว <laughs> กูเสียว ออกซิเจนมา เช็คม่าน มันก็ดีเท่าไหร่นะ มันยังมันมันอยู่นานแบบผมปิดเร็วไปมากเลยขนาดนั้นเหรอ เออไม่ใช่ใช่มันมันเยอะได้อีกจริง เปิดแม่ง อย่าลืมเสียงตึ้ง ไว้ได้ทางซ้าย ผมรอเสียงตึ้งอยู่เนี่ย ของช่องแอร์ ยังไม่ได้ยินเลย
I'm going to find a way inside.
ยังไม่ใกล้พอบอลล่า เฮ้ย วิลลี่หน้าอีเวน มาใกล้พอแล้วโอเค เฮ้ยนั่นไงผมได้ยินแล้วผมได้ยินแล้ว แหมไม่ค่อยเลยนะ ไม่จำเป็นต้องไปเช็คกับผมนะผมได้ยินเสียงช่องแอร์คือปิดแค่นั้นแหละจบ ออกซิเจนมา จริงบางท่านก็บอกออกซิเจนไม่จำเป็นต้องรีบไปกดก็ได้นะเพราะมันใช้เวลานานกว่าจะลบผมหมดผมผมบอกเออมันก็จริงเนาะกูก็จะรีบไปไหน <laughs> จัดการตัวอื่นให้หมดก่อนแล้วค่อยไปเล่นออกซิเจนอันสุดท้ายแบบนี้ เออ มาทางซ้ายแล้วบอลล่า
Don't want to play hide and seek.
ไงเฮ้ยเวนกดผิด ยังไม่มากพอ ไปแล้ว ผมรอเสียงช่องแอร์อยู่ โอ้ย นี่ขนาด easy ผมยังพูดอะไรไม่ได้มากเลย กลัวพลาด กลัวพลาดเสียง รออีกเดียวเสียงช่องแอร์เนี่ยตอนเนี้ย
I'm going to find a way inside.
โอ้ย พูดอะไร โอ๊ย ได้ยินแล้ว โอ้ พูดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ แม่งเอ้ย นี่มันการแคสเกมหรือการนั่งเงียบฟังเสียงวะ ผมเริ่มจะรำคาญที่ตัวเองพูดอะไรไม่ได้เลย
Find a way inside.
ไม่งั้นผมจะพลาดเว้ย สเลดมากอะ part นี้ทุกท่าน โห นี่นี่ถ้าเกิดผมเจอทุกตัวผมไม่ต้องพูดอะไรเลยวะ กูนี่นั่งนิ่งแน่นอนนะบอกเลย นี่ขนาด easy เนี่ย โอ้ตายกู ไฟหมดด้วย ตายไหมน่ะ มาแล้วทีเยี่ยมไหม โอ้โห ตอนแรกๆผมปิดเร็วไปเยอะ ผมยอมรับเลยผมปิดบอลล่ามันทำให้ผมกลัว ผมปิดเร็วเกินไป ก็เลยเปลืองไฟมาตั้งแต่แรก แม่งเอ้ย ประเด็นคือผมพูดอะไรไม่ได้เลย นี่กูมานั่งแคสเกมหรือมานั่งเล่น <laughs> เฉยๆวะเนี่ย ไม่พอใจตรงที่ผมพูดไม่ได้นี่แหละ ไม่งั้นผมจะพลาด ครั้งต่อไปผมขอ normal เลย ผมรู้แล้ว ผมต้องควบคุมน้ำหนักบอลล่าให้ดีแค่นั้นแหละ น่า แม่งหลอกกู ผมนึกแล้ว อย่า ผมจำได้มันต้องดังเท่าไหร่ เฮ้ย ช่องแอร์ได้ยิน เรียบร้อย ยังไม่พอ ไอ้บาโลล่าแม่งชอบแย่ว่ะ คือมาใกล้ๆแต่ไม่ยอมใกล้สุดเว้ย แม่งแย่ผม เนี่ย ผมเสียวว่ะ ผมปิดไว้ก่อน ผมว่าผมก็ปิดเร็วไปอยู่ดีอะ ใช่ มันดังได้จนถึงสะเทือนหูเลย ผมปิดเร็วไปเยอะเลย เวรกรรมเอ้ย ยากกว่าแม่ง โอ้โห แล้วมึง เยอะไปไหม ถามจริง บอลลูล่าแม่งแย่ว่ะ แม่งกวนว่ะแม่ง จะเข้าก็ไม่เข้า กูจะปิดประตู แม่งทำเป็นแย่แย่ ใจผมปิดประตูให้มันเปลืองไฟเล่นนี่เวน ผมยังไม่ได้ช่องแอร์ ช่องแอร์นี้ มันชักจะนานไปแล้วมาสักทีดิ ผมเล็งช่องแอร์อยู่เนี่ยกำลังเพ่งสมาธิไปทางช่องแอร์ แม่งก็ยังไม่มาที บอลล่ามันไม่เข้ามาเลยอ่ะ แม่งแย่อย่างเดียวเลยอ่ะ ไอ้ห่า มึงจะแย่หูกูอีกนานไหมจะเข้าเข้ามายัง ยัง ยังไม่พอ แม่งแย่อยู่ได้เว้ย ยังไม่พอ พอแล้วโอเคได้แล้วได้นั่นแหละนั่นแหละถูกต้องประมาณนั่นแหละถูกต้อง นึกแล้วว่าต้องใช่ ช่องแอร์หายไปเลยนะ มึงนานไปไหมช่องแอร์ ออกซิเจน ทางขวามาแล้ว ใกล้ใกล้ไปใกล้ไปใช่แล้วใช่แล้ว ช่องแอร์ไม่มาเลยเฮ้ย กูเสียวมันจะมาตอนกูเผลอเนี่ย ไกลไป
I'm going to find a way inside.
เพิ่งได้ยินมันพูดเลยแหละช่องแอร์ โอเค อืม ช่องแอร์เฮ้ย มึงไม่มาจริงอ่ะเนี่ย กูเกรงรอมึงอยู่เนี่ย บอลไล่ได้อีก นั่นแม่งแย่หูกูแยะ อีเวนเอ้ยลูกช่างแย่วะ จะมาไม่มา มาแล้วโอเค เฮ้ยได้ยินได้ยิน แหมมาทีเผลออีดอกกูเล็งมึงอยู่เหมือนกัน แซด เมื่อกี้ ไอ้บีดีแบ๊บแม่งมาทีเผลอโหรอบนี้ผมใช่รอบนี้ผมสุดยอดมากพลังงานเหลือเฟือเลยอะ ไม่ต้องกลัวอะไรเลย กลัวช่องแอร์กับบาลูล่า ไม่ไม่ผมต้องไม่ประมาทให้ผ่านไปชัวร์ๆที่พลังงานผมเยอะเนี่ยเนี่ยผมปิดรอไว้เลยก็ได้เนี่ยเออปิดผมปิดรอไว้แล้ว ผมปิดทางซ้ายไว้แล้ว เปลืองไฟหน่อยแต่ว่าโอ้โหเฮ้ยได้ยินเสียง เกือบไปแล้วไหมล่ะ ไปยัง
Save me a dance for another day, perhaps.
ตอนหลังๆเห็นพลังงานมีเยอะเลยใช้จนเกือบหล่นแต่ผมก็รอดไม่ได้ผมนะ แปลกเว้ยช่วงหลังๆมานี่เล่น easy ไม่ผ่านแต่เล่น normal ได้ซะงั้น โอเคต่อไปเราก็จะ very hard กันโอ้ย ผมก็ยังรู้สึกว่าผมยังไม่พร้อมอยู่ดีแม่งเอ้ย step เมื่อกี้โอ้โหแล้วดูบอลโลล่าจะมาโคตรบ่อย วันทามฟ็อกซี่จะเร็วโคตรดังนั้นผมต้องกดรัวๆผมต้องเช็ครัวๆบอนเน็ตมารัวๆนี่แย่แต่มินิลีน่าสองน้อยนะคือตัวปิดตาเราจะน้อยโอเคมันจะมีช่องให้ผมกดไอ้นี่ได้อยู่ พอรอบที่แล้วนี่รู้สึกว่ามินิลีน่าสองนี่ยี่สิบแม่งปิดผมกดไอ้หานี่ไม่ได้ตายเพราะไอ้หานี่ทุกครั้งแต่รอบนี้มันน้อย น่าจะช่วยผมได้เยอะ มินิลีน่าผมควรจะต้องสนใจน้อยๆหน่อย มีเวลาจะรับมือกับมันเยอะ และก็บีดีแบบสิบเน้นบอลโลล่าและก็ฟันไทม์ฟ็อกซี่ ที่ผมต้องกังวล แม่งเอ้ย มันยากในขนาดนี้เนาะ เกมนะ โอ้เดี๋ยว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 ขอขอซื้อก่อนขอซื้อก่อน แม่งเอ้ย ขอรอบเดียวผ่านเลยผมจะเอาจริงเลยมา เริ่มได้ มา แม่งมาขู่มาถึงก็มาเลยเว้ยมึงนี่ไม่รอช้าเลยเนาะ ซ้ายมาแล้ว แม่งหลอกผมได้เยอะเลยเนี่ยทางซ้ายอ่ะ แม่งแย่ผมอุ้ยเวทเวท มันวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะไอตัวกระต่ายสีชมพูเนี่ย แม่งเอ้ยมาใหม่ มันวิ่งเร็วจนผมกดไม่ทัน นี่ถ้ามึงปิดตัวปิดห้าตัวที่ผมก็กดแทบไม่ทันเลยนะ เออดูแม่งมาอีห่ากระต่ายถ้าผมกดพลาดทีนี่กูโดนเลยเนี่ย มึงมึงกดไม่กดไม่โดนเลยเห็นไหม ว่าแล้วผมต้องพลาดมันสักทีดูดูคือกูปิดกล้องปุ๊บมันต้องโผล่กู คือนี่ว่าไม่ได้แม่นนะเว้ยกูอาจจะเล่นเกมยิงปืนพอได้แต่ไม่ได้กดแม่นขนาดนั้นอีห่ามึงโผล่มามึงเยอะไปไหมฮะไอบอลเน็ตเนี่ย คือมึงจะเยอะไปหรือเปล่า <laughs> ไอ้สเลดเอ้ย ไอ้สเลดไอ้สองตัวเวนไอ้มินิลีน่าแล้วก็ไอ้บอลเน็ต กูกดก็ไม่ทันมึงอยู่แล้วมึงจะปิดกูอีก ไม่ได้แพ้เพราะลนนะแพ้เพราะกูกดมึงไม่ทันนี่แหละ สันดอกเอ้ย หูซ้ายกูเสื่อมโอ้ยทำไมมันมันมันเหมือนมันไม่พอนะทำไมมันพอแล้วเหรอวะ เออ โอ้ โอ้ยเหนื่อยใจ เหนื่อย ทำไมออกกำลังกายแต่กูรู้สึกเหนื่อย เหนื่อย กูเพ่งหู เพ่งมือ ปวดมือ เอ้า เพิ่งเล่นเสร็จเพิ่งจะมารู้ตัวว่าผมไม่ได้อัดกล้องไว้มาตลอดเลยเนี่ยเวนเอ้ย และไอ้ส่วนที่ผมเล่นเลยมามันก็เลยชั่วโมงมันก็เลยตัด part ไป ไอ้ตอนที่ผมเล่นผ่านตรงนี้ได้ผมก็เลยอดไม้ทุกท่านเห็นเลยเวรกรรม ไม่เงยใช้เวลาอย่างนาน แล้วพอผมผ่านได้มารู้ตัวอีกที โอ้ เจ๊งหมดเลย part นี้ไม่รู้เป็นห่านอะไร แต่ผมก็ผ่านได้ผมนะ มินิเกมผมก็ได้ดูแล้วนะ มันมีไม่ใช่ มันเขาเรียกว่า cutscene เออ cutscene แปดบิตมันก็เปลี่ยนใหม่แล้ว ครั้งนี้ไอคนที่เดินมามันไม่เดินสวิงแขนแล้วนะ มันเดินธรรมดาแล้ว แล้วก็รู้สึกจะมีลูกตาข้างเดียว แล้วคนที่อยู่รอบๆเขาก็ไม่โบกมือนะ เออไม่มีใครโบกมือเลยอะทำหน้าเฉยๆแล้วก็มองมันเดินผ่านไป เพราะว่าแม่งเริ่มจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมตอนที่เราผ่าน แต่ว่าน่าเสียดายผมนะ กูอุตส่าห์ตั้งใจเล่นตั้งนาน แต่ไม่สามารถเอามาให้ทุกท่านดูได้ในฉากตอนที่ผมผ่าน โอ้โห แต่ว่ามันผมก็ไม่ได้อัดกล้องไว้ทั้ง part ด้วยอยู่ดี โอ้โหมันมันเจ๊งเยอะแยะอย่างนี้วะ เจอด่านยากยังมาโอ้ยขัดข้องทางเทคนิคก็ต้องขออภัยทุกท่านนะผมนะ แต่ว่าผมก็ผ่านด่าน Girl Night ได้แล้ว ด่านต่อไปที่เราจะเจอก็คือด่าน Weirdo หรือด่านไอ้ประหลาดนะผมนะ โอ้โห จริงๆจะด่านไหนมันก็ยากเหมือนกัน แต่เราไว้ทด <laughs> เรามาไว้ผ่านไอ้ด่านยากๆนี้ต่อใน part หน้าก็แล้วกัน กูนี่โอ้โหโคตรเหนื่อยครับผมนะ สำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วก็เป็นใจผมสร้างสรรค์ได้เป็นผมนะ ขออภัยอีกครั้งผมนะที่ผมลืมเปิดกล้องแต่แรกแม่งเอ้ย แต่โอเคผมไว้เจอกันใหม่ แต่วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีเพื่อนฝูง